นะครับมาแล้วนะครับผมนะสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านกับผมแอดเปิลนะครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านที่วันนี้นะครับวันที่9เดือน9ขออวยพรให้กับทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ณวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับจงประสบผลสำเร็จมีหน้าที่การงานที่สมบูรณ์แบบอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนับตั้งแต่วันนี้ใครที่ดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงร่ำรวยสาธุนะครับเอาละวันนี้เข้าสู่กระบวนการในส่วนของตัวเลขนะครับก็คือวันนี้วันดีแอปเปิลก็เลยจะลงในส่วนของตัวเลขสูตร3ตัวตรงหางเดียวนะครับเพื่อเป็น สิริมงคลเนาะวันนี้วันที่9เอาละครับสำหรับที่คำนวณแน่นอนนะครับสูตรหวยแต่ละสูตรมันจะไม่เหมือนกันขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่า1นะครับบางทีท่านอาจจะเห็นเยอะแต่ว่ามันจะแยกสูตรกันอย่างเช่นสูตรหลักร้อยก็คือหลักร้อยหลักสิบก็คือหลักสิบนะครับอย่างเช่นชุดนี้จะเป็นในส่วนของตัวเลขสูตร นะครับก็คือสูตร3ตัวตรงนะครับแล้วก็จะให้แค่หางเดียวนะครับคือตรงนี้เนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าคิดว่าน่าจะมีโอกาสสูงนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นอีกหนึ่งวันเนาะก็เป็นวันดีแล้วกันเนาะเอาละครับ ไปดูที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยนี้ให้ใช้หลักแสนนะครับบวกกับตัวหลักหน่วย2ครั้งแล้วก็บวกหลักสิบล่าง1ครั้งฉะนั้นนะครับเราไปลอง ไล่นะครับผมดูแต้มดู1บวก1เป็น2 2บวก0ได้2 2บวก6เป็น8นะครับ ฉะนั้นนะครับ8บวก4ไม่ใช่8บวก6นะครับ8บวก6นะครับผม เป็น14ให้เราเนี่ยใส่เลข4ดูในส่วนของตัวหลัก10นะครับหลัก10 แอดเปิลใช้ในส่วนของตัว หลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ5บวก5เป็น10 10บวก3ได้13จากนั้นนะครับผม13บวกเท่ากับ21 21นะครับบวก3 21บวก3เป็น24นะครับ ในส่วนของตัวหลัก10เนี่ยยังไงผมว่าน่าจะใช้เพิ่มขึ้นไปอีก2แต้มหรือไม่นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ หลักหน่วยนะครับก็คือ1บวก9เป็น10 10บวก10นะครับเท่ากับ20 20บวก2นะ22 22บวก1นะครับเป็น23นะครับก็ใส่เลข3นะครับ แล้วตัวบวก1ของที่นะครับอย่าลืมนะครับทีนี้ นะครับหลัก10มันไม่ได้นะครับหลัก10น่าจะมีโอกาส นะครับหลัก10นี่คือ10 13 13บวก6 19 9บวก2 11นะครับ11บวก3ก็ยังเป็น14นะครับเราจะ สามารถเพิ่มนะครับ ต้องดูนะครับในส่วนของงวดนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับสูตรมันมีโอกาสหลุดมีโอกาสเข้า4บวก6นะครับเป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก6นะครับเป็น17เห็นไหมครับ นี่7ตัวเดียวทีนี้ในส่วนของตัวหลัก10นะครับก็คือ4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13นะครับ13บวก2เป็น15 15บวก3นะครับเป็น18 โอ้โหเข้าสวยเหลือเกินนะครับ และหลักหน่วยของเรานะครับก็คือ2บวก0ได้2 2บวก8เป็น10นะครับ10บวก1เป็น11 11บวก1คงที่เป็น12เอาละครับถ้าอย่างนี้ก็ยังมีโอกาสนะครับถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต้องดูก่อนว่านะครับชุดนี้ถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราหลัก10เราหลุดถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องไล่ดูอีกทีถ้าอย่างนี้ผมไม่เพิ่มหรอกครับถือว่า จริงๆแล้วมันก็ต้องเพิ่มถ้าใครอยากแบบอยากได้2ตัวเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เนาะ ฉะนั้นนะครับถ้าอยากเพิ่มเราสามารถที่จะบวกหลัก10ไปเลยทีเดียวเลยจบเลย นะครับถ้าบวกหลัก10เนี่ยมันก็ได้เป็นคู่เดียวอย่างเช่นนะครับผม4นะครับบวก1ก็เป็น5เห็นไหมครับมันก็ยังได้อยู่4 4 3และ4 5 3เห็นไหมครับฉะนั้นอันนี้นะครับถ้าใครอยากได้ชุดเดียวก็จะได้ที่7 8 2กับ7 9 2เนี่ยครับ ไปต่อกันเลยครับในงวดล่าสุดของเราถ้ามาแบบนี้ ไปดูที่หลักร้อยกันก่อนนะครับ8นะครับบวก4เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก6คงที่18บวก6เท่ากับ24นะครับ ใส่เลข4ไป ทีนี้นะครับเราไปดูในส่วนของตัวหลัก10นะ หลัก10เนี่ยนะครับก็คือ7บวก7เป็น14 14บวก8 22 22บวก3นะครับ22บวก3เป็น25 25บวก3นะครับก็เป็น28ใส่เลข8ไปครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวหลักหน่วยกันดูนะครับผมว่าจะได้ในส่วนของที่เลขเราต้องการหรือไม่4นะครับบวก1เป็น5 5บวก4นะครับเป็น9 9บวก7นะครับเป็น16 16บวก1คงที่ เป็น17หางเดียวตรงๆนะครับมันก็เข้าอีกแล้ว เห็นไหมครับคือเราจะพลาดแค่ตัวหลัก10ในงวดแรกเองจริงๆแล้วถ้าตัวนี้เข้านะครับให้ยังไงเราไม่จำเป็นจะต้องอันนี้ก็ได้ถ้าเกิดใครงบน้อยนะครับตรงนี้ Apple แนะนำเองนะ ก็ถ้าเกิดเราบวกเข้าไปนี่มันก็บวกได้นะครับถ้าจะบวกก็คือให้บวกหลัก10นะทุกท่านนี่เราจะได้ประมาณที่4 8 7หางเดียวเลยนะครับและทีนี้ในส่วนของกรณีตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะบวกอีกเข้าไปก็จะเป็นใน4นะครับ9 7นะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้นี่เห็นไหมครับแต่ทีนี้เนี่ย นะครับเราใช้หางเดียวดูก่อนนะครับจะเป็นยังไง นะครับ ไปลุ้นต่อเลยนะครับสูตรเดินมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็2งวด3งวด3งวดเราพลาดแค่หลัก10นะครับนะแนวทางวันนี้นะครับสรุปเลยละกันนะครับวันที่ วันนี้วันที่9นะครับผมวันที่16ฉะนั้นชุด3ตัวตรงวันนี้นะครับของ Apple ให้9บวก9เป็น18 18บวก6เท่ากับ24 24บวก9นะครับ24บวก9เป็น33 33บวก6 นะครับ33บวก6ก็เป็น39ใช่ไหมครับใส่เลข9ไป ทีนี้ นะครับในส่วนของตัว หลัก10ทีนี้นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก7นะครับ8บวก7นี่เป็น15นะครับ15บวก10ได้25 25บวก3คงที่เป็น28เห็นไหมครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยนะครับออกมาแบบต้องบอกเลยว่าสวยงามมาก ใช่ไหมครับ ฉะนั้น เราไปดูครับว่างวดประจำที่16เนี่ยมันจะจบลงด้วยอะไร9บวก5เป็น14นะครับ14บวก9บวก5เป็น14 14 14บวก8เท่ากับ22 22บวก1เป็น23 23บวก1เป็น24ทุกท่านครับ ชุดนี้ได้หางเดียวเน้นที่984นะครับและก็994ถ้าเราจะเพิ่ม เข้าใจไหมครับอย่างเช่น9 8 4สวยมากเลขชุดนี้ผมบอกเลยว่า อย่าพลาดนะครับใครพลาดกับชุดนี้เนี่ยผมเสียดายจริงๆแล้วมันมีโอกาสสูงด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คือต้องบอกเลยว่าตัวเลขเนี่ย มัน โอ้โหต้องบอกว่ามันคือมันสุดยอดนะครับ ทีนี้นะครับ สูตรนี้ได้984หางเดียวตรงๆไปดูต่อเดี๋ยวผมจะเอาแบบระยะสั้นให้นะครับ ผมจะจัดระยะสั้นให้นะครับกับเลขชุดนี้ผิดถูกยังไงกับผม Apple เนี่ยนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยสูตร3ตัวตรงเทียบชนให้แบบจัดหนักจัดเต็ม นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มไปดูนะครับสูตรคนละสูตรกัน หลักร้อยครับ6บวก0ได้6นะครับ6บวก8เป็น14เห็นไหมครับ ทีนี้ นะครับหลัก10หลัก10ของ Apple เนี่ยนะครับ เราจะใช้ตัวไหนเอ่ยนะครับทุกท่าน หลัก10เรามีอยู่เราจะใช้ตัวไหนเอ่ย หลัก10น่าจะเป็นคนละสูตรเนาะ นะครับอันนี้ นะครับอันนี้เราใช้อยู่คนละสูตรเรามานี่เลยครับหลัก10เมื่อกี้มันพลาด1บวก1เป็น2นะครับ2บวก0ได้2นะครับ2บวก0ได้2 2บวก3เป็น5เอาละทีนี้หลัก10เราใช้ตัวนี้ ทีนี้นะครับในส่วนของ ตัวหลักหน่วยทีนี้ นะครับหลักหน่วยเนี่ย นะครับ ใช้หลักแสน นะครับ1 1บวก5 นะครับเป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก5นะครับเท่ากับ23ให้เราใส่เลข3บวก1เข้าไปเป็น4จริงๆแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องบวกก็ได้นะทุกท่าน จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องบวกก็ได้เพราะว่าก็คือผมอยากจัดการไว้ก่อนเอาไม่ต้องบวกก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราจะได้ที่4 5 3ตรงๆเลยเห็นไหมครับ4 5 3ตรงๆนี่คืองวดแรกที่เราได้สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมตัดเล่นนะครับอย่าลืมตัดเล่นนะ ทีนี้นะครับไปดูงวดต่อมา โอ้โหทั้งคนละสูตรนะอย่าลงนี้เราถ้าเกิดเป็นลงเอยในเลขเดียวกันก็ถือว่าฟุกนะครับ6บวก3เป็น9 9บวก8นะครับเป็น17ใส่เลข7ครับ และถัดมานะครับ4บวก4เป็น8 8บวก4 12 12บวก3เป็น15 15บวก3เป็น18แม่นมากนะครับเห็นไหมครับและทีนี้ในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับก็คือ2บวก4เป็น6นะครับ6บวก10ได้16 16บวก1เป็น17และ17บวก5เท่ากับ22ฟาดหางเดียวที่7 8 2ตรงๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับผมแอดเปิลฝากด้วยนะครับยังไงก็แอดนะครับเข้ามาที่ AP77 นะครับคือช่องทางนี้พรุ่งนี้วันที่10จะไล่ส่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ @AP77 เข้ามาได้เลยนะครับคือจะไล่ส่งแล้วนะครับตัวเลขงวดนี้นะครับมาอีกแน่นอนนะครับจะเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับแยกครอบครัวประกาศตรงนี้ได้เลยนะครับมีช่วงขึ้นมีช่วงลงนะครับแต่เขาบอกว่าเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ด้วยการอะไรของเขาไม่รู้นะครับผมก็ต้อง มีหน้าที่รับส่งให้กับสมาชิกนะครับ7นะครับบวก2เป็น9 9บวก8นะครับเป็น17มาแล้วครับ1ตัว ทีนี้หลัก10นะครับ8นะครับบวก4 8บวก4เป็น12 12บวก3 12บวก2นะครับขออภัยด้วย12บวก2เป็น14 14บวก3เป็น17เฮ้ย นะครับแสดงว่ามันต้องผิดหลักหนึ่งแน่เลยเนี่ยถ้าไม่น่าจะผิดหลักร้อยหรือไม่นะครับหลักร้อยเป็น4เนาะต้องไปดูหลักหน่วยครับ4บวก7เป็น11 11บวก6นะครับ11บวก6เป็น17 17บวก6 23 23บวก5เป็น28เราพลาดหลักร้อยทุกท่าน เสียดายไหมครับ นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับแสดงว่านะครับชุดนี้เนี่ยเราจะเห็นไว้ก่อนนะหลักร้อยนะก็คือให้มันจะได้ที่ตามสูตรเนี่ยมันก็คือ7 7 8แต่หวยเนี่ยมันออกอะไรครับออก ออก4เนาะ ออก4 7 8โอ้โหต้องบอกเลยว่าคืออย่างนี้นะครับถ้ามันมาอย่างนี้แล้วเสียดายนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเลขเนี่ยมันคนละสูตรกันอยู่แล้วแต่2ตัวแน่นอนนะครับคือนี่แหละสิ่งสำคัญผมถึงอยากให้สมาชิกเนี่ยนะครับเอาไว้ตัดเล่นนะครับเอาละครับ16กันยายนนี้นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันขอภาวนาขอให้มันชนเนาะ9 1 5 4 7 8ผมว่านะครับเลขเนี่ยมันน่าจะออกแต่คล้ายๆมีแต่7แต่8นะผมว่าน่าจะซ้ำเหมือนเดิม นะครับก็คือเลข78นี่แหละ กล้องอาจจะมัวๆนิดนึงนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟขึ้นอีกนิดนึง นะครับอ่ะโอเคนะครับ มาครับทีนี้ผมเพิ่มไฟขึ้นมาอีกหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้นี้ก็ลืมเลยเอานะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ9 1 5 4 7 8กับ91ภาวนาขอให้เข้าวันนี้เป็นวันดีนะครับก็ภาวนาให้สูตรนี้เนี่ยนะครับเป็นสูตรที่เดินดีที่สุดสำหรับงวดประจำวันที่16สาธุนะครับ1บวก8เป็น9 9บวก8นะครับเป็น17มาแล้วตัวที่1ก็คือหลักร้อย ทีนี้นะครับผมไปดูที่หลัก10ของเรา9บวก9เป็น18 18บวก8เท่ากับ18บวก8เท่ากับ26นะครับ26บวก8 34 34บวก3นะครับ34บวก3เป็น37 7อีกแล้วเหรอ3บวก8 11 11บวก8เป็น19 9บวก8เป็น17โอ้โหสวยมากอีกแล้วมานะครับผมว่าน่าจะมีเจ็ดหรือไม่นะครับต้องดูนะครับ9บวก4เป็น13 13บวก4เป็น17 17บวก9เท่ากับ26 26บวก5เป็น31ใช่ไหมครับ9บวก5เป็น14นะครับ14บวก4เป็น18 18บวก4เท่ากับ22 22บวก9เป็น31ไม่ตรงนะครับแสดงว่านะครับชุดนี้เราสามารถที่จะเล่นที่71ไว้ก่อนที่ห่างเดียวนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับให้เล่น7 7 1และหลักร้อยของเราอีกหนึ่งชุดเมื่อกี้นี้ที่เราได้คือ 9 8 4นะครับและก็7 7 1ถ้าใครชื่นชอบในตัวเลข7นะครับก็คือให้ยึด7ไว้เป็นหลักใครชอบในตัวเลข8ก็ให้ยึด8อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าชอบ8หลักหน่วยใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับอย่าลืมนะถ้าสมมุติว่าชอบในส่วนตัวเลข8เราก็จะได้ที่71และ81ไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าแต้มเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไล่มานะครับนี่คือตัวกันของเราตัวนี้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้8 4และถ้าสมมุติว่า9มันมีมาแล้วใช่ไหมก็สามารถที่จะใช้9 7 4ก็อย่างนี้ก็เป็นได้นะครับฉะนั้น นะครับโอกาสที่เราจะได้เนี่ยตรงนี้อย่าลืมนะครับในกรณีที่ FC เนี่ยนะครับชอบ7ก็ให้ยึดที่7181นะครับถ้าในกรณีที่ทุกคนชอบ7เนี่ยนะครับและทีนี้เนี่ยสังเกตดูง่ายๆว่าหลักร้อยเนี่ยเราจะยืนไปที่7กับเลข6เลข9นะครับหลักร้อย เนี่ยจะยืนยังไงก็ยืนไว้ที่7กับ9นะครับหลักร้อยทีนี้หลัก10หลัก10ท่านไล่แต้มมาจริงๆนะครับผมถ้าตัวนี้นะครับผมลดแต้มไปก็จะเป็นใน7แน่นอนนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะ ชนกันแน่นอนกับ7ถ้าตัวนี้หลัก10ผมเพิ่มไป ก็ต้องเป็น8ก็ยังไงก็ balance กันอยู่ที่7กับ8นั่นเองนะครับทีนี้แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันอยู่ที่หลักหน่วยนะทุกท่านนะหลักหน่วยนี่หมายความว่านะครับสูตรที่1เราได้4และสูตรที่2เนี่ยนะครับเราได้1ทีนี้นะครับตรงนี้คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะต้องจับตัวไหนแต่ที่เรารู้นะครับ ผมชอบ ตัวไหนชอบทั้งสองเลยอ่ะคือมันตัดไม่ได้จริงๆนะครับ คือมันตัดไม่ได้จริงๆ แต่อย่าลืมว่าหลักหน่วยนะครับของชุดเนี้ย มันหลุด นะครับหลักหน่วยตัวนี้นะครับไปเป็นเลข7นะครับงวดที่ผ่านมา งวดก่อนหน้านี้คือเลข7แต่ตัวนี้เข้าเห็นไหม แสดงว่าชุดนี้ต้องเน้นก็คือเน้นเลข1หรือว่าจะเน้นเลข4เอาละตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วกันนะครับเพราะว่าแนวทางวันนี้นะครับก็ผมให้เชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันดีแน่นอนไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งนะครับเข้าทางสมาชิกแน่นอน ทุกๆแนวทางทุกๆข้อมูลที่ผมนำมาลงวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นชุดสรุป นะครับสรุปตรงไหนสรุปล่างทีนี้ นะครับพรุ่งนี้สมาชิก @AP ที่เข้ากลุ่มนะครับ @AP77 หรือว่ารอรับตัวเลขกับผมเนี่ยแน่นอนนะครับพรุ่งนี้จะทำการไล่ส่งแล้วสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ